สวัสดีครับ ได้กล้อง IP Camera นะครับ จาก Gearbest มารีวิวให้ดูกัน 1 ตัวนะครับ ตัวนี้เป็นยี่ห้อ Xiaomi นะครับ MI นะครับ Camera เพิ่งไปรับมาจากDSL ครับ มาแกะกล่องกันเลย นี่ครับตัวกล้อง เห็นกันชัดๆครับ ตัวกล้องครับ รูปร่างเหมือนหุ่นยนต์ครับ มีลำโพงนะครับ อันนี้เป็นตรงฐานกล้องนะครับก็ยังมีสวิตช์ รีเซ็ตนะครับ ด้านนี้เป็นช่องเสียบอะแดปเตอร์นะครับ อันนี้เป็นช่องเสียบ micro SD นะครับ ตรงฐานกล้องนะครับ บอกรุ่นนะครับ JTSX J01CM ใช้ไฟ 5 โวลต์ 2 แอมป์นะครับ มี ID นี่เป็นสวิตช์นะครับ ตรงนี้น่าจะเป็น
ไฟบอกสถานะ
ลำโพงมี ซ้ายขวานะครับ รูปร่างมัน สีขาวสวยงามทันสมัย เลยทีเดียว มาดูในกล่องต่อนะครับมีอะไรมาให้มั่ง ก็จะมี อะแดปเตอร์นะครับ อะแดปเตอร์นะครับ ใช้ไฟ 100 ถึง 240 โวลต์นะครับ output 5 โวลต์ 2,000 มิลลิแอมป์ แล้วก็สาย USB นะครับ นี่เป็นไมโคร เป็น USB ภาษาจีนล้วนนะครับ ก็มีแอปให้โหลด เดี๋ยวมาดูการใช้งานกันครับ
เริ่มต้นการใช้งานกันเลยนะครับ เราก็เสียบ อะแดปเตอร์ไฟ เข้ากับตัวกล้องก่อน แล้วก็จัดการลงแอป ให้เรียบร้อย เปิดแอปขึ้นมาแล้วก็กดตรง Agree แล้วก็เลือก Locate เป็น Mainland China เท่านั้นนะครับ ต่อมาจะเป็นหน้า Sign In นะครับ ถ้าท่านมีบัญชี MI อยู่แล้วก็ Sign In ได้เลย ถ้าไม่มีก็ต้องลงทะเบียนนะครับ หลังจากที่ Sign In เข้ามาแล้วจะเจอตัวกล้องนะครับ คลิกเลือกได้เลยครับ ก็จะเด้งขึ้นมา เป็นหน้า Login Wi-Fi นะครับ แล้วก็ แท็บเลือก Wi-Fi ที่เราต้องการใช้นะครับ จัดการป้อน password ให้เรียบร้อยแล้วก็กด Next ได้เลยครับ ก็รอสักครู่จะขึ้นหน้าแบบนี้นะครับ เราก็เลือกตั้งเลยครับว่าเราจะเอา กล้องตัวนี้อยู่ ตรงส่วนไหนนะครับ ใน ห้องนอนในออฟฟิศในห้องโถงอะไรก็ว่าไปครับ หลังจากนั้นก็จะมาหน้านี้ครับเป็นหน้าที่ เป็นชื่อกล้องของเรานะครับ ก็ตอนนี้เราก็จะเห็น ภาพแล้วก็สามารถใช้งานได้แล้วครับ จะเห็นว่ามีปุ่มเลื่อน ตัวกล้องนะครับเลื่อนซ้ายเลื่อนขวา ขึ้นบน ลงล่างนะครับ แล้วยังมีปุ่มให้เราสามารถกดอัด ลงบนสมาร์ทโฟนของเราได้นะครับ แล้วก็ ปุ่มที่เราสามารถ คุยผ่านเสียง จากตัวสมาร์ทโฟนไปที่ตัวกล้องได้ ตอบโต้กันได้นะครับ แล้วก็ จะมีปุ่มให้เราจับภาพนิ่ง ด้วยนะครับ ส่วนเมนูการตั้งค่าต่างๆแนะนำให้ ดูจากกระทู้นะครับ เป็นภาพนิ่งดีกว่านะครับน่าจะอธิบายได้ง่ายกว่าเป็นคลิปนะครับ จริงๆกล้องตัวนี้ setup ง่ายมากๆนะครับ เพียงเรา เชื่อมต่อกับ Wi-Fi เราก็สามารถใช้งานได้แล้วไม่ต้องไป fix port อะไรยุ่งยากเหมือนกล้อง รุ่นก่อนๆนะครับ ที่ เรากว่าเราจะ set network ให้สามารถดู ภาพ ผ่านมือถือหรือ จากเว็บเราต้องไป fix port เปลี่ยนค่า IP ต่างๆนะครับตัวนี้ไม่จำเป็นเลย เพียงแค่ Connect Wi-Fi ก็สามารถใช้งานได้เลยครับง่ายมากๆครับ